สมควรมาโดนอะไรที่แบบเนี้ย ออยกะแล้วว่าสักวันมันต้องมี ออยกะแล้วว่าสักวันต้องมี น้องไม่ได้เล่นโซเชียลแต่ว่าบางทีเขาจะเล่นโทรศัพท์ยายเขาก็จะเห็นเขาจะดูลิเกที่หมอมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย <coughs> แล้วเขาก็จะเห็นแบบเห็นเพจเห็นหน้าเห็นนี่ เขาเห็นนะทุกคน ออยอยู่บ้านออยอยู่บ้านของออยใช่ไหมแล้วพ่อกับแม่อยู่อีกหลังหนึ่งแม่โทรมา เห็นแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยอย่าไปใส่ใจนะลูก แม่ออยเล่นโทรศัพท์แม่ออยยังเห็นแล้วคิดว่าเวลาน้องไบโอมาจับโทรศัพท์น้องไบโอจะไม่เห็นหรอ คือเขาจะเสียใจตรงที่ว่า ครอบครัวออยอ่ะไม่ได้ลูกออยไม่ได้ขาดความอบอุ่นเลยนะเว้ย ตากับยายไปให้ทุกอย่าง แต่ไม่อยากให้ไปจี้ปมเขาไง หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะว่าอะไรเป็นอะไร ฝากเอาไปลงด้วยนะแล้วก็ถ้าเจอฝากด้วยฝากทุกคนด้วยว่า ฝากทุกคนด้วยว่า ออยไม่อนุญาตออยพูดชัดเจนนะออยไม่อนุญาต ให้นำรูปคลิป ไปลง ทุกช่องทาง ไม่อนุญาตให้เอารูปเอาคลิปน้องไบโอไปลงทุกช่องทาง ถ้าใครลงไปแล้วกรุณาไปลบย้อนหลังให้ด้วย กรุณาไปลบให้ด้วย มันจะโยงไปซะทุกเรื่องไม่ได้อ่ะ มันจะโยงไปซะทุกเรื่องไม่ได้ เราเข้าใจนะเพราะว่าบางคนอาจจะรักอาจจะถูกชะตาน้องไบโอน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ขอให้มาชื่นชมที่หน้าบ้านฟ้าส่วนตัวของหนู เวลาหนูลงก็มากดใจมาคอมเมนต์เลยน้องน่ารักนะคะนู่นนี่นะคะออยยินดีมากเลยค่ะ แต่ออยจะไม่โอเคเลยถ้าดูดไปลงในช่องทางตัวเองเพราะว่าอะไรรู้ปะคะเพราะว่าพอเวลาคุณดูดแล้วไปลงช่องทางตัวเองปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าถ้าสมมติมีคอมเมนต์ที่แย่ๆเข้ามาหรือมีประเด็นแย่ๆเข้ามา คุณรับผิดชอบไม่ได้ คุณรับผิดชอบไม่ได้ คุณรับผิดชอบไม่ได้แถมยังไปเอาประเด็นจากช่องทางอื่นมาลงเนี่ย คุณรับผิดชอบในสิ่งที่คุณโพสต์ไม่ได้คุณอย่าเอาไปลง อย่าหวังแค่ยอดไลค์ยอดวิวอย่าหวังแค่ประเด็นดึงดราม่าใช่ใช่ไม่สบายอย่าหวังแค่ยอดไลค์ยอดวิวประเด็นดึงดราม่าขอร้องมันไม่ได้ดี ขอร้องเลยจะว่าออยเนี่ยเอาตรงป่ะบ้านฟ้า ประเด็นเยอะนะเกลียดออยไม่ชอบออยนู่นนี่นั่นอ่ะเอาเลยเต็มที่เลยแต่อย่ามายุ่งกับเด็ก แต่อย่ามายุ่งกับเด็ก อย่างที่ออยบอกว่าถ้าประเด็นที่สองคือ คนที่เขารอโจมตีใช่ไหมว่า รอเลยออยลงรูปลูกเมื่อไหร่นะกูจะจุดประเด็นเลยว่าลูกแนทมัน อะไรอย่างเงี้ยฝากบอกถึง คนที่คิดประเด็นที่สองว่า อย่าใจหมาเอาเด็กเป็นเครื่องมือแค่นั้นเอง อย่าจิตใจปีศาจเกินไป ลูกฉัน หน้าเหมือนฉันเป๊ะไม่ใช่ลูกใครจ้ะ ลูกฉันอายุ10 ขวบจ้ะ ฉันอยู่บ้านบารมีฉันรู้จักรุ่งฟ้ามา6 ปีจ้ะ แค่นี้น่าจะจบแล้วเนาะ ลูกฉันเอง ลูกฉันค่ะหน้าเหมือนฉันขนาดนี้จะลูกใครจ๊ะ ขนาดพ่อแท้ๆมันหน้ามันยังไม่เหมือนเลย แล้วก็ตายห่าไปแล้วมั้งพ่อมันอ่ะ ลูกฉันจ้ะฉันเลี้ยงมากับมือแม่ฉันเลี้ยงมากับมือพ่อฉันเลี้ยงมากับมือจ้ะ ครอบครัวฉันมี4 คนจ้ะ